ใครที่กำลังมองหาแบตกล้อง Sony NP-FW ห้าสิบ แบบ Third Party อยู่นะครับ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรดี วันนี้ผมมีมาแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับผมปราบนะครับ จากช่อง Up Lens สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาแบตนะครับที่เป็นระบบการทำงานของ NP-FW ห้าสิบ อยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่ใช้เป็นแบบ Third Party นะครับ ผมขอแนะนำเป็นยี่ห้อนี้นะครับผม Kingma นั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน แบต NP-FW ห้าสิบ คืออะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะ NP-FW ห้าสิบ นะครับ ก็คือแบตนะครับที่ใช้ในตระกูลซีรีส์ เอ หกพัน นะครับ จนถึง เอ หกพันสี่ แล้วก็ในส่วนของ เอ ห้าพัน แล้วก็ เอ ห้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใหม่สุดเลยที่เพิ่งออกมาตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ZV-E สิบ นั่นเองครับ ทีนี้ก็น่าจะเข้าใจกันง่ายขึ้นแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าแบต NP-FW ห้าสิบ เนี่ยมันใช้งานกับกล้องประเภทไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในชุดของ Kingma นะครับเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับ เริ่มจากตัวสายก่อนเลยนะครับเขาก็จะให้เป็นสายชาร์จมานะครับกับตัวแท่นเนาะ ซึ่งผมเซอร์ไพรส์มากเลยที่เขาให้เป็น Type C มานะครับ มันบ่งบอกว่าตัว Kingma เองเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับในระบบของการใช้งานมากเลย เพราะว่าระบบกล้องสมัยนี้ของเกือบทุกอย่างแทบจะเป็น Type C เกือบหมดแล้วอะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกล่องนะครับ ซึ่งเจ้ากล่อง Kingma เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เก็บแบตอย่างเดียวนะ มันสามารถที่จะเก็บ เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในบางสถานการณ์นะครับที่เราไปถ่ายงานข้างนอกอะไรพวกนี้แล้วเราต้องการที่จะหาที่เก็บ เอส ดี card เป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ก็สามารถใช้เจ้ากล่องนี้เอามาใส่นะครับ เอส ดี card แล้วก็สามารถแยกเป็นหมวดหมู่ได้เลยเนาะ ผมรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ Kingma เขาค่อนข้างจะใส่ใจเกี่ยวกับวิธีการทำงานของช่างภาพอยู่เหมือนกันนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับที่ต้องชมเชยเลยว่า Kingma นะครับผลิตออกมาได้มีประสิทธิภาพมากนะครับ จากการทดลองใช้นะครับ ผมได้ทดลองใช้กับ Sony ZV-E สิบ นะครับ แล้วก็ในสถานการณ์ที่เป็น outdoor เนาะ แล้วก็มีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แบตค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในระดับของ Third Party นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกับแบตแท้มันก็อาจจะอยู่ประมาณที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าแบตแท้เนาะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะครับในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพด้วยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแท่นชาร์จนะครับ ซึ่งแท่นชาร์จนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ที่ Kingma ออกแบบมานะครับค่อนข้างที่จะดูไฮเทคนะครับ แล้วก็ดูไม่ตกยุคด้วยเนาะ แล้วก็เขาจะมีนะครับในส่วนของจอ แอล อี ดี นะครับที่บอกว่าแบตของเรานะครับชาร์จไปถึงระดับไหนแล้วนะครับทำให้สะดวกต่อการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความรู้สึกจริงๆนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Kingma มาณตอนนี้นะครับรู้สึกว่าในเรทราคา เจ็ดร้อยแปดร้อย บาทเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามนะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ